สวัสดีครับ พบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลในรายการนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับกดแชร์ออกไป นะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถาม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะและผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ และ คนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ ใครจะดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็มาด้านหลังได้ตามนี้ครับที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับตามนี้ครับ นะเอาละก็สวัสดีครับ ถามได้เลยนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถาม กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะชื่อ วันดาวรุ้ง เขารักไหมคะเขารักเราไหมเอาเดี๋ยวดูให้ว่าเขาดูแล้วเขารู้สึกดีกับเราไหมเอาพูดตรงๆนะดูจากหน้าไพ่ ไพ่บอกว่าเป็นไพ่เจ้าชู้ครับมันเหมือนกับว่าเขารักทุกคนนะครับเขาเจอใครเขาก็รักหมดอะช่วงเนี้ย นะถามว่าเขารู้สึกดีกับเราไหมไพ่ใบนี้เป็นไพ่เจ้าชู้ครับเป็นไพ่ผู้ชายที่ ชอบทุกคนครับใครเข้ามาหาชอบหมดไพ่ใบนี้นะมันเป็นไพ่เจ้าชู้อ่ะบอกได้เท่านี้นะชื่ออะไร นะ ชื่อวันนะนั่นแหละนะ นะ มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ
ตัวเขาตอบแล้วห้ามโกรธอาจารย์
อาจารย์พูดแล้วห้ามโกรธนะคือว่าเขาเจ้าชู้เขาเอาหมดอ่ะนะใครเข้ามาตอนเนี้ย นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ ก็เข้ามากันได้นะครับหลายคนบอกว่า เดี๋ยวนี้หากินฝืดเคืองทำงานลำบากนะ แนะนำบูชาครับสาริการินทองเสริมดวงเสริมราศีครับนะมาครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับเราตอบ ไพ่นะครับคนละ1ใบนะครับนะอย่าลืมครับเข้ามากันแล้วกดแชร์ออกไปด้วยนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแร่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์ออกไปแซ่ นะเข้ามากันได้ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะเวลาผมทำรายการดูดวงอ่ะเวลาทำสดอ่ะคนก็ไม่ค่อยเข้ามาหรอก มาอีกทีชอบมาตอนในนี่ครับนะตอนที่ ไอออกไปแล้วอ่ะชอบเข้ามาแล้วมาด่าผมด้วยหาผมไม่ตอบ ดูได้นะครับนะดูที่คำว่าสดช่วยกดแชร์ให้ด้วยครับแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น แชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ มาครับกดแชร์ออกไป เร็ว มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น <laughs> นะเวลาเปิดให้ถามก็ไม่ค่อยจะเข้ามานะพอเวลาออกแล้วเนี่ยนะคนถามมันเข้ามาอยู่งั้นแหละครับนะ นะพอเวลาคนถามก็มีแต่ปัญหานะเข้ามากันได้ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น ดูที่คำว่าสดแซ่ นะ แชร์แล้วชีแบรนด์คำถาม เข้ามากันได้นะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้นนะ เข้ามากัน นะพอเวลาอะไรนะพอเวลาออกจากรายการไปแล้วก็ ชอบเข้ามาถามพอถามไม่ได้ก็ด่าอันนี้เรื่องจริงครับนะ เวลาผมอยู่เนี่ยผมแชร์ไปต้องเป็นสิบสิบกลุ่มเนี่ย นะเวลาเข้ามาแล้วออกเข้ามาแล้วออกไป นะบอกว่าจะทำมาหากินยังไงถึงจะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทอง นะผมก็แนะนำให้แล้วนะสาริการินทองเสริมดวงเสริมราศีติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอนะเข้ามากันได้ครับนะ อย่าลืมครับเวลากดแชร์ก็เชื่อกันมั่ง นะ แชร์แล้ว ชีแบรนด์ คำถามนะ นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ เอาบอกตรงๆนะบางทีเนี่ยคนโทรเข้ามาเนี่ย นะ โทรมาหาผมเนี่ย นะ เวลาจะมาขอดูอะไรเนี่ย ก็จะบอกว่าจนจนจังเลยนะแต่พอบอกดูหน้าเฟซนี่ ขับสปอร์ตอย่างดี นะ ร่ำรวยมีเงินมีทองแทงหุ้นได้ นะ มาครับ มาครับกดแชร์ออกไปเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ ถ้าเวลาหมดก็หมดกันนะตกลงรายการนี้จะมีคนมาถามอยู่คนเดียวเนี่ยรอบนี้ นะเวลาผมทำรายการเนี่ยนะ ก็เข้ามากันนะแล้วก็ออกไปนะเวลาจะถามก็บางทีก็โทรเข้ามานะ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ นะ ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะก็เข้ามากันแล้วนะในรอบนี้ เดี๋ยวไปเจอกันรอบถัดไปแล้วกันครับไปแล้วนะครับรอบนี้ครับสวัสดีครับ